และนี่คือโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีนะครับและนี่คือเบื้องหลังนะกิจกรรมนี้จะเกิดตรงนี้แล้วครับผมนะฮะผมอยากให้ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับได้พบกันนะฮะว่าเครือข่ายระหว่างหน่วยงานของประเทศไทยและประเทศไต้หวันนะฮะจะดีและจะสวยงามแค่ไหน และทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากให้พี่น้องชาวไทยหลาย ๆ ท่านนะครับอย่าลืมนะครับผิงตงเป็นพื้นที่ที่ทุกคนต้องไป แน่นอนครับผิงตงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับใครหลาย ๆ คนที่สนใจ
เทศมณฑลผิงตงเป็นเทศมณฑลทางภาคใต้ของประเทศไต้หวัน มีเมืองหลวงชื่อนครผิงตง ผิงตงมีพื้นที่ประมาณ 2.7 ล้านตารางกิโลเมตร และมีจำนวนประชากรประมาณ 800,000 คน มีอุทยานแห่งชาติเขิงติ่ง ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในไต้หวัน
สวัสดีครับ ผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับ และสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นงานสำคัญนะเป็นกิจกรรมเครือข่ายระหว่างหน่วยงานรวมถึงการเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ และที่นี่นะมีการคัดสรรวัตถุดิบ และรสชาติพิเศษจากผิงตงเนี่ยมาอยู่ที่นี่จากไต้หวันเลยครับ และที่สำคัญนะเราอยู่กับมิสเตอร์จอห์นครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มิสเตอร์จอห์นครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ลิงครับ
มิสเตอร์ลิง
มิสเตอร์ลิงจนชื่อเล่นชื่อจอห์นครับ ครับ
ชื่อจอห์นนะครับ งานนี้มีดีอย่างไรครับผม
ก็วันนี้ก็มาโปรโมทการท่องเที่ยวของผิงตงใต้สุดใต้ของไต้หวันครับ
ครับผมนะฮะซึ่งอาหารเนี่ยเขาบอกว่าปลาโอเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญของประเทศนี้เลยนะฮะผิงตงจะเอาปลาโอมาทำอาหารที่อร่อยมาก
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะ
ครับ
และยังมีอะไรอีกครับที่แบบว่า
ก็จะมีเอกลักษณ์ของอาหารผิงตง แล้วก็การท่องเที่ยววังแผงของผิงตงให้มาแนะนำในวันนี้
เพราะตอนนี้ผิงตงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อาหารทะเลอร่อยมาก และที่ท่องเที่ยวที่ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราขอเรียนเชิญ อยากให้นะฮะมิสเตอร์จอนนะหรือที่เรียกกันว่าอาหลิง
ครับ
ครับผมช่วยแนะนำนะพี่น้องชาวไทยรวมไปถึงพี่น้องไต้หวันมาร่วมนะฮะมาเที่ยวกันที่นี่ครับ
ครับก็แนะนำอย่างนี้ดีกว่าก็คือปกติเราไปเที่ยวไต้หวันเราก็จะไปแค่ไทเปก็คือรัฐบาลของผิงตงเขามาโปรโมทจังหวัดของเขานะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกคนไทยนะครับไปเที่ยวผิงตงมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีทั้งภูเขามีทั้งอาหารทะเลแล้วก็ผู้คนที่น่ารักแล้วก็เป็นวัฒนธรรมของผิงตงด้วยก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับเรามาลิ้มลองนะรสชาติภูเขานะฮะลิ้มรสความอร่อยจากทะเลผิงตงไต้หวันนะฮะแล้วที่นี่ครับนะมีการร่วมจัดนะสำนักงานการขนส่งและท่องเที่ยวของรัฐบาลมณฑลผิงตงนะครับผมประเทศไต้หวันขอเรียนเชิญทุกท่านนะมาร่วมงานกันครั้งนี้ด้วย
ครับผม
นะอาหารกลางวันวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกัน
ครับผม
นะครับและเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศในงานกันครับ
ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยและนี่นะเบื้องหลังของอาหารนะฮะที่ผิงตงนะฮะไต้หวันเรามารวมกันตรงนี้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้นะครับพี่น้องชาวไทยนะฮะแล้วก็ชาวไต้หวันหลายๆท่านนะครับรับชมกันนะครับดูครับสวยงามนะครับและความอร่อยนะขอบอกเลยนะอาหารที่นี่นะครับดิ่งตรงมาจากไต้หวันเลยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับผมนะฮะ แล้วก็ยังมีบรรยากาศนะหลายๆคนนะที่กำลังนะฮะเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้แขกผู้เกียรติหลายๆท่านนะที่กำลังเดินทางเข้ามาและใครที่รับชมอยู่ในช่องJOKMOK TVของเราตอนนี้นะก็ขอเรียนเชิญนะครับนะตอนนี้ที่ผิงตงมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับแล้วก็ยังมีอาหารที่แบบว่าทะเลทะเลผมขอแนะนำเลยแล้วพบกันครับ
อย่างที่ได้บอกในช่วงต้นคลิปนะครับจำนวนประชากรที่ไม่มากจึงทำให้ผิงตงเป็นมณฑลที่เงียบสงบเป็นที่รู้จักในด้านการเกษตรและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ทั้งภูเขาและทะเลและที่ขาดไม่ได้คือทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์ทำให้ผิงตงเด่นเรื่องอาหารทะเลที่สดใหม่สะอาดรสชาติอร่อยอีกด้วยครับ
ครับและช่วงนี้นะเป็นช่วงสำคัญที่จะการจด MOU แล้วนะครับผมประเทศไทยและไต้หวันนะฮะอย่าลืมนะครับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับที่ไต้หวันจัดเต็มนะฮะและท่านประธานก็บอกไว้ว่านะจะได้มีการนะครับถ้าคนไทยไปเมื่อไหร่จะมีการไปรับที่สนามบินเลยโอ้โหนี่เด็ดมากเลยนะครับรอติดตามบรรยากาศกันต่อไปครับ และช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงการจด MOU นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับรอดูนะครับ นี่ฮะเป็นช่วงสำคัญมากเลยนะครับผม นะคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
ครับ ผมสมชายชมประกาศนะจากวีแอนทัวร์นะครับ
ครับผมนะที่นี่ได้มานะฮะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการจด MOU ครั้งนี้ครับ
การเซ็น MOU กับการท่องเที่ยวหรือว่าการโปรโมท
ครับผม ครับ
เมืองผิงตงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยนะฮะ ที่มีนักท่องเที่ยวปกติก็มีท่องเที่ยวไปไต้หวันอยู่แล้ว
ครับ
นะไปเที่ยวจีนไปเที่ยวไต้หวัน ทุกพื้นที่ของโลกใบนี้นะผู้ประกอบการเราแต่หลังจากมีเซ็น MOU เสร็จแล้วก็คงจะมีส่วนที่จะทำให้การขายการโปรโมทอะไรต่างๆแล้วก็นำนักท่องเที่ยวไปไต้หวันนะฮะในเป็นผิงตงโดยเฉพาะที่มาครั้งนี้ก็คือเมืองผิงตง
อ่า อ่า ผมอยากให้ท่านนะฮะช่วยแนะนำชาวไทยนะฮะไปเที่ยวผิงตงกันครับ
ผิงตงก็เป็น เมืองพักผ่อนของคนไต้หวันเอง
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
ดีมากไหมดีมากเป็นเมืองพักผ่อนเมืองตากอากาศนะครับไม่แพ้เมืองไทยเลยนะฮะ
ครับ วันนี้ก็ขอฝากด้วยนะสำหรับหลายๆท่านที่สนใจนะกับอาหารอร่อยเป็นอาหารทะเล
ผมคิดว่าเรื่องอาหารเนี่ยคือทางผิงตงเนี่ยเรื่องอาหารทะเลคงไม่ทำให้คนไทยที่ไปถึงไปเยือนผิงตงแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
น่าเนี่ยฮะท่านสมชายการันตี
การันตี
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะได้ลิ้มลองกันด้วยนะฮะต้องขอบคุณท่านนะที่ให้เกียรติครับผมนะฮะ
ครับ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 สวัสดีครับ
อยากให้ทุกท่านนะครับได้นะฮะติดตามนะว่าเมืองผิงตงนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนนะฮะกำลังมองหาอาหารทะเลฝั่งทะเลนั้นจะเป็นอย่างไรอาหารจะเด็ดหรือเปล่าและรอติดตามครับ เรื่องความรู้สึกของการMOU ครั้งนี้นะให้ท่านได้ตอบนิดหนึ่ง
哦哦，这次的 MOU 仪式您觉得怎么样？
我非常的满意哈，我非常高兴可以这一次来泰国，代表屏东台湾屏东县县长卓淑敏县长来跟我们各大旅行业者签 MOU。
ก็ทางท่านรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับผมที่วันนี้นะครับผมได้เป็นตัวแทนจากทาง รัฐบาลเทศมณฑลผิงตงนะครับผมมา
ครับ
ร่วมเป็นแบบว่าส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แล้วก็เซ็น MOU กับทุกคนครับ
ผมแล้วก็ยังมีการลิ้มลองเขาบอกว่าเป็นลิ้มลองกันรสชาติภูเขา หมายถึงอย่างไรครับ
哦，他说那个我们说那个体验一下山的味道，这个怎么解释？
啊，体验山的味道。我们知道泰国清迈那边最高的山是2600多公尺，那屏东最高的山可以达到3092公尺。那所以来讲的话，大家会说，哦，那是不是很远要坐飞机过去？没有，你是下了机场，如果你单独要爬山的话，你事实上租了车一个小时，你就不用到一个小时，在40分钟就可以到山脚下，然后就可以开始爬山了。
จริงๆ แล้วมันเป็นการเปรียบเทียบครับผมคำว่ารสชาติของภูเขาเนี่ยนะครับคือการที่เราลงปกติแล้วในไทยเนี่ยก็จะมีเชียงใหม่ใช่ไหมครับลงสนามบินปุ๊บเจอภูเขาเลย
ครับ โอ้
ของผิงตงเนี่ยนะครับผมพอไปถึงปุ๊บเราก็จะมี
ครับ
ลงเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอภูเขาเจอธรรมชาติเลยดังนั้นรสชาติของภูเขาเนี่ยครับผมจึงหมายถึงการได้แบบไปทำกิจกรรม activity ที่อยู่บนภูเขาและได้สัมผัสรสชาติอาหารพร้อมดื่มด่ำไปกับธรรมชาติบนภูเขา
วิว
那
ที่นี่มีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ครับ
และก็มีความคล้ายคลึงกับหลากหลายประเทศในโลกก็คือเพราะมันมีธรรมชาติหลายอย่างมากมาย มีวัฒนธรรมของชาวฮักกาอย่างที่เคยบอกไป แล้วก็มีวัฒนธรรมของชนเผ่าและอื่นๆรวมถึงอาหารที่อร่อยมากมายนะครับผมดังนั้นก็ขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะครับผมมาเที่ยวผิงตงกันเยอะๆนะ
yeah，
ครับผม
ครับผมมาสัมผัสรสชาติแห่งภูเขา
对
มาลิ้มลองอาหารทะเลที่ส่งต่อจากน้ำขึ้นมาสู่จานและให้ทุกคนได้ชิมครับ
อ่าฮะ ว้าวนะครับต้องขอขอบคุณนะครับและท่านผู้ชมหลายๆท่านนะฮะอย่าลืมนะครับผิงตงนะฮะจำคำนี้ไว้นะฮะและสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อธีรศักดิ์ครับชื่อเฮาครับจากสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ครับ
ครับ
วันนี้เรามางาน เทศกาลท่องเที่ยวของเมืองผิงตงเป็นการแนะนำการท่องเที่ยวของผิงตงแล้วข้อสำคัญที่ผมสนใจก็คือมันมีการ
ครับผม นะ
พิธี 3 ปีจัดครั้งหนึ่งเกี่ยวกับพิธีการทางศาสนาก็คือ
โอ้ เป็นงานประจำปีเปล่าครับ
การเผาเรือการเผาเรือตรงนี้คือการส่งเทพ
ครับ
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับเราปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเราออกไปด้วย
อ๋อ 3 ปีจัดที
3 ปีจัดครั้งหนึ่งปีหน้าจัดปี
ครับ
2027 รอบหน้าจัดปี 2027 นะฮะน่าสนใจมากอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากไปดู
ครับผม โอ้โห
ถ้ามีโอกาสนะครับไปไชน่าไลน์ไปไต้หวัน นอกจากไปไทเปเราไปเกาสงจากเกาสงไปต่อผิงตงเพราะเนี่ยไทเปก็ได้จะกลับจากเกาสงก็ได้ แล้วก็ข้อสำคัญไปเที่ยวผิงตง เราอยากให้ไปเที่ยวผิงตง เป็น new destination ปกติคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักผิงตง มารอบนี้เราต้องไปเที่ยวผิงตงนะครับ มีอะไรดีกว่าที่คุณคิดนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมครับ
ผิงตงขึ้นสมองเพราะพี่เฮาเนี่ยแหละครับผมครับอีกท่านหนึ่งเป็นแขกรับเชิญที่พวกเรานะฮะจะต้องนะพูดคุยอันนี้ไฮไลท์สุดเลยนะคุณพี่สวยมากเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะก็ดิฉันชื่อจินตนาเวชชาพินันท์นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอีสเทิร์นเพอร์นะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นนายทะเบียนของสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวค่ะ
ครับผม พี่จีนอยากไปผิงตงไหมครับ
อ๋ออย่างมากเลยค่ะเพราะว่าตัวเมืองผิงตงเนี่ยจริงๆแล้วเคยไป
ครับ
เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้จะมีแค่อุทยานแห่งชาติเขินติงนะคะซึ่งเป็นชายทะเลสวยมากนะคะแล้วก็มีวัดค่ะจะมีวัดแห่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับพี่ ครับ
ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องทะเลเนี่ยจะต้องไปที่วัดนั้นค่ะ
นะฮะเพราะนั้นแล้วนะผิงตงตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะให้อยากพี่น้องชาวไทยเนี่ยได้ไปกัน
ผิงตงเนี่ยเป็นเมืองติดทะเล
ครับ
สิ่งที่ ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารทะเลอาหารที่ทะเลที่นั่นน่ะยอดเยี่ยมมากเลย
ผมอยากให้พี่จินนะฮะช่วยเชิญชวนนะพี่น้องชาวไทยนะฮะไปผิงตงกันครับ
ก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมีโอกาสเนี่ยจะต้องเดินทางไปผิงตงสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่านอกจากวิวสวยแล้วอาหารอร่อยแล้วยังมีสิ่งมากมายที่เราจะต้องไปติดตามกัน
ช่องจ๊กมกทีวีผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีฮะงานนี้อย่าพลาดนะครับผิงตงจำชื่อนี้ไว้ครับนะเวลาน้อยเหลือเกินเสียดายมากเลยนะฮะที่เวลาเราน้อยมากเลยผมอยากให้เวลาเนี้ยต่อเนื่องไปยาวๆนะเพราะอาหารที่นี่อร่อยมากและที่สำคัญตอนที่ผมไลฟ์สด มีชาวไต้หวันมา
ครับผม
ผมอยากให้พี่เปานะฮะช่วยแนะนำนะคนไต้หวันนะที่ยังไม่เคยไปผิงตงนิดหนึ่งครับ
อ๋อเอาเป็นภาษาอะไรดีครับ
ภาษาไต้หวันเลยครับพี่
โอ้โหงั้นต้องจีนอ่ะจะรู้เรื่องไหมเนาะอ่ะโอเค各位啊，如果你们是个台湾人，然后呢没有去过屏东这个地方，我跟你们说啦，一边是山，一边是海，这里有很多美味，风景也很好，欢迎各位来到屏东旅游观光。我们在屏东等大家。
ผมจะให้คนพากย์ครับ
ครับ
มิสเตอร์จอห์นเมื่อกี้พูดอะไร
ก็พูดตามเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้เลย
ก็欢迎各位
เอาแปลไทย
เอาไปไทย
แปลไทย
โอเคเมื่อกี้ที่เขาพูดใช่ป่ะ
เมื่อกี้ที่พี่เปาพูดใช่เขาบอกว่า
เอาใช้ก็เขาเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยไปเยี่ยมผิงตงก็เรียนเชิญแล้วก็ไปสัมผัสด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่าวัฒนธรรมแล้วก็อาหารแล้วก็ผู้คนที่แสนดีในคนผิงตง
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะเป็นงานที่สำนักงานขนส่งและการท่องเที่ยวนะฮะของรัฐบาลมณฑลผิงตนนะฮะซึ่งเป็นประเทศไต้หวันนะฮะได้มีการเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านและก็ทีมทัวร์จากบริษัททัวร์หลายๆบริษัทมารวมกันที่นี่
ครับ
ผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีครับในช่อง JOKMOK TV อยากให้ทุกท่านนะครับรับฟังและจำคำว่าผิงตงและพบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ผิงตงมีอะไรอีก
อาหารทะเล
<laughs> และมีอะไรอีก
มี อ๋อมีอะไรเดีย
มีสาวๆไหม
โอ้สวยครับผม